สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมา Update ข่าวตัว ข่าวสารต่างๆนะเกี่ยวกับคริปโตนะครับก็ ตอนนี้นะฮะก็คือถ้าเราจะดูราคาของตัว Bitcoin เนี่ย ก็ย่อลงมานะฮะเมื่อคืนก็ย่อลงมานะครับเพราะว่า สาเหตุหลักๆก็คงมาจากข่าวในเรื่องของสวของอเมริกาที่กำลัง ยื่นแก้กฎหมายภาษีนะฮะของตัวคริปโตนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมา Update ให้ฟังนะว่าว่าจากที่เขาคุยกันเมื่อคืนเนี่ยมันมันมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะแต่ว่าก่อนอื่นถ้าจะดูราคาของ Bitcoin นะมันก็ย่อลงมานะก็ เกิด สาเหตุหลักๆผมก็คิดว่าน่าจะมาจากข่าวนี่แหละมาจาก FUD ตัวไอตัว Infrastructure Bill เนี่ยหรือว่าการยื่นแก้กฎหมายเก็บภาษีของคริปโตของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ทำให้ราคา Bitcoin ย่อลงมานะจาก เมื่อคืนไปที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เหรียญนะแล้วก็ตอนนี้ก็ย่อลงมาประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะก็ย่อลงมาแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้เยอะมาก ถ้าจะดูใน weekly time frame นะใน weekly time frame week ที่ผ่านมานะตัว ราคาของ Bitcoin ก็ปิดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบนะก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็เป็น สัญญาณที่ดีเพราะว่าทุกครั้งที่ราคา Bitcoin ทะลุผ่านเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ลองมาดูหน่อยว่า เเราควรจะกังวลกับข่าวตัวนี้หรือเปล่านะข่าวตัว Infrastructure Bill เนี่ยหรือว่าการยื่นแก้กฎหมายของสวของสหรัฐอเมริกานะที่จะ เก็บภาษี กับ วงการคริปโตนะครับกับอุตสาหกรรมคริปโตทั้งหมดนะซึ่งจริงๆเมื่อคืน ผมก็พยายามหาข่าวนะว่า สรุปแล้วเนี่ย ที่เขาคุยกันเมื่อคืนเนี่ย ข้อสรุปคือยังไงบ้างนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยยังไม่เห็นมีข่าวที่ที่ออกมา สรุปเรื่องนี้เยอะนะก็เลยไปดูใน ทวิตเตอร์ของสวนะครับ ชื่อชื่อ ลูมิสนะครับซึ่งเป็นสวคนหนึ่งที่ที่ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการยื่นแก้กฎหมายตัวคริปโตตัวนี้ด้วยนะที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเมื่อคืนเขาบอกว่า no vote นะเมื่อคืนเหมือนเวลาไม่พอนะก็ก็ยังคุยกันต่อนะครับอันนี้เขาทวิตออกมาเมื่อ เอ่อเมื่อคืนนะ ซึ่งวันนี้เขาจะคุยกันต่อนะครับวันนี้เขาจะคุยกันต่อซึ่ง ผมดูใน Twitter ล่าสุดของเขาเนี่ยประมาณสองชั่วโมงที่แล้วนะ เอ่อ ก็มาออกมาทวิตนะครับว่า เท่าที่ดูนี่คือเหมือนยังคุยกันต่อนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนว่า amendment ครั้งนี้หรือว่าการยื่นแก้กฎหมายครั้งนี้เขาคิดว่า จะมีผลดีนะ ทาง Digital Asset Community เนี่ย would be pleased with the outcome นะครับ ก็คือ ทางชุมชนชุมชน ดิจิตอลเนี่ยทางชุมชนดิจิตอลเนี่ย หรือว่าคนที่อยู่ในวงการอุตสาหกรรมคริปโตน่าจะพอใจกับผลลัพธ์ที่จะออกมานะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สรุปมานะว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงนะเอ่อเท่าที่ผมฟังเนี่ยเหมือนกับว่า เอ่อเขาจะ เขาจะ เขาจะเก็บภาษีเฉพาะที่เป็น developer แล้วก็โปรโตคอลนะครับ ส่วน miner ที่เป็น proof of work เนี่ยจะไม่รวมอยู่ในนั้นนะ miner ที่เป็น proof of work แล้วก็ staker คนที่ไปเอาเหรียญไป stake ใน proof ในในระบบที่เป็น proof of stake เนี่ยก็เหมือนจะไม่รวม เก็บภาษีตรงนั้นนะ แต่ก็เดี๋ยวเราดูสรุปอีกทีนะครับ เราดูสรุปอีกทีว่าจะยังไง ซึ่งจริงๆ กฎหมายนี้ apply ประยุกต์ประยุกต์ใช้แค่ในอเมริกานะไม่ใช่ทั่วโลกนะครับ แต่ผมคิดว่า มันก็คงมีผลกระทบเยอะนะ ถึงแม้จะใช้ในอเมริกาอย่างเดียวเพราะว่า อเมริกาก็เป็นตลาดใหญ่นะผมแล้วผมคิดว่ากฎหมายอื่นๆในประเทศอื่นเนี่ยก็อาจจะล้อกันกับอเมริกานะ เมื่ออเมริกาออกมาอาจจะ อาจจะ follow หรือว่าตามอเมริกานะครับ เพราะนั้น อเมริกาก็เป็นตลาดใหญ่นะ เพราะนั้นผมคิดว่า ก็ต้องจับตาดูตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเราจะดูในราคา Bitcoin นะ มันก็สะท้อนข่าวนี้ออกมานะ ราคา Bitcoin ก็ย่อลงมานะครับ แล้วก็ ค่า Fear and Greed and Greed Index นะเมื่อวานอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ นะครับเมื่อวาน อันนี้ก็ลดลงมานะ นั่นหมายความว่าคน เริ่มมีความกลัวกลัวมาหน่อยหนึ่งนะ เริ่มมีความกลัวมานิดหนึ่งนะทำให้ ค่า Fear and Greed Index ลดลงไปนะ ถอยลดลงไป แต่ว่าก็ยังอยู่ใน range ที่เรียกว่า Greed อยู่ มีคนยังมีความมั่นใจนะที่จะ ที่จะเข้ามาซื้อ Bitcoin อยู่นะครับ โอเค นั่นก็เป็นข่าว ส่วนตัวผมผมคิดว่าถามว่าควรจะกังวลกับข่าวนี้ไหมผมคิดว่า ไม่นะผมสำหรับผมคิดว่าไม่เพราะว่า และสวสวหลายๆคนนะแล้วก็ธุรกิจหลายๆคนเนี่ยในอเมริกานะก็ ก็สนับสนุนเรื่องของอุตสาหกรรมคริปโตนะเพราะฉะนั้นการที่จะผ่านกฎหมายนี้เนี่ยผมคิดว่า เขาคงต้องทำให้ผลกระทบมันน้อยที่สุดนะเพราะว่าสวเองบางคนผมก็ว่าคงถือ Bitcoin อยู่นะบริษัทใหญ่ๆ อย่าง Tesla MicroStrategy Grayscale นะครับ หรือเบนอาร์มสตรองที่ออกที่เป็นคนที่เป็น ซี อี โอ ของ Coinbase นะก็ออกมาทวิตเมื่อวานว่าไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นด้วยถ้าจะ apply กับ กับอุตสาหกรรม คริปโตทั้งหมดนะเพราะมันจะทำให้ DeFi โดยเฉพาะอุตสาหกรรม DeFi เนี่ยแย่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวของตัว Infrastructure Bill นะที่ที่อยากจะมาแชร์ให้เห็น อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็น Twitter ของ Plan B นะ Plan B เขา retweet ออกมานะครับว่า เขาทวิตออกมาเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะอันนี้เขา retweet มาว่า เพื่อเพื่อเหมือนกับเตือนความจำนะว่าเขาเองเนี่ยเคย retweet ตรงนี้มาว่าเดือนสิงหาเนี่ยเราจะเห็น ฟอร์นะ floor หรือว่า base ของราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ สี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดพัน ยู เอส ดี ต่อ บี ที ซี นะครับ ซึ่งถ้าจะดูราคา Bitcoin ตอนนี้ก็เป็นไปได้นะไม่ได้มันไม่ได้ห่างจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน เยอะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะ อันนี้เขา retweet ออกมาว่า เขา predict ออกมานะครับเมื่อวันที่สองกรกฎาคมว่าเดือนสิงหาเนี่ยเราจะเห็น floor พื้นของ ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ นี่ก็เป็นที่เขา retweet มานะมีอีกบทความหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์นะเป็นบทความจาก Econometric นะครับซึ่ง เขาพูดถึง ราคา Bitcoin นะที่มันยังมี ยังมี room อีกเยอะหรือว่ายังมี ความเป็นไปได้เยอะที่ Bitcoin เนี่ยจะจะ ราคาจะเติบโตไปได้อีกอีกไกลนะครับซึ่งอันนี้ภาพแรกนะเขาเอามาให้โชว์ให้เห็นก็คือว่า เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็น ราคาเฉลี่ยของ Bitcoin ในรอบ cycle ที่ผ่านมานะครับ ส่วนเส้นสีส้มเนี่ยเป็นราคา Bitcoin ณณปัจจุบันนะ ส่วนที่เป็นสีเป็นเงาเงาเนี่ยก็คือเป็น เป็นค่า top แล้วค่า below ของ ค่า top แล้วก็ค่าต่ำที่สุดนะแล้วค่า bottom นะของตัว Bitcoin ในรอบ cycle ที่ผ่านมาซึ่งเราจะเห็นว่าตอนนี้ Bitcoin ก็ก็ย่อลงมานะจาก range ในรอบ cycle ที่ผ่านมานะแต่ว่า นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่พุ่งกลับขึ้นไปนะมันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนใน cycle ที่ผ่านมามันก็มันก็ย่อต่ำลงมากว่าค่าเฉลี่ยแล้วก็มันก็สามารถกลับขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาขีดเส้นให้เห็นว่า ถ้าราคา Bitcoin นะถ้าราคา Bitcoin ไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค เนี่ยหนึ่งหรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เหรียญเนี่ยมันจะเท่ากับ Market Cap ของหุ้น Apple นะครับ แล้วก็ถ้าราคา Bitcoin ขึ้นไปที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน เหรียญเนี่ยราคา Bitcoin ก็จะไป เท่ากับ ที่ แผน B นะ แผน B เอ่อ เอส ทู เอฟ เอ็กซ์ โมเดลเนี่ยเขา target ไว้นะ ส่วนถ้าเกิดราคา Bitcoin ขึ้นไปที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น เหรียญเนี่ย Market Cap จะไปเท่ากับทองคำเลยนะประมาณ สิบเอ็ด ล้านล้านเหรียญ สิบเอ็ด สิบสอง ล้านล้านเหรียญตรงเนี้ยนะ ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมในรอบ cycle นี้เป็นไปได้เป็นไปได้นะในส่วนตัวผมคิดว่าเป็นไปได้ทั้งหมดที่จะ ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค สองร้อยแปดสิบแปด เค หรือแม้แต่ ห้าร้อยห้าสิบ เค นะก็ก็เป็นไปได้นะ ซึ่ง ในบทความเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลนะว่า ทำ <coughs> ไมมันถึงจะเป็นไปได้อย่างนั้นนะแล้วก็บางคนอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะตอนนี้ราคา Bitcoin มันขึ้นมาตั้ง สี่หมื่น แล้วมันยังมี ยังมี room หรือว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อถึงขนาดนั้นได้หรือมันมีโอกาสขึ้นไปต่อแน่นอนนะเพราะว่าใน article เนี้ยเขาในบทความนี้เขาก็อธิบายมาเพิ่มเติมนะว่า เเขาเปรียบเทียบไม่เห็นนะจากกับ กับหุ้น เทคโนโลยีนะของของอเมริกานะอย่างเช่น Apple นะครับ Apple เนี่ยเขาก็ เปรียบเทียบไม่เห็นว่า Apple เนี่ยก็ไม่ได้ต่างจาก Bitcoin นะ หุ้น Apple ก็ไม่ต่างจาก Bitcoin ก็คือมันก็ sideway มาอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่มีตอนนั้นก็ไม่มีคนคิดว่าปัจจุบันคิดว่า Market Cap มันจะมาถึง สองล้านล้านเหรียญได้นะตอนนั้น Market Cap ของ Apple อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ล้านเหรียญนะแล้วก็ย่อกลับลงมานะครับเป็นปีนะครับ แล้ว ขึ้นกลับขึ้นไปนะแล้วก็ย่อกลับลงมาอีกนะ แล้วก็ ถึงกลับขึ้นไปอีกนะครับซึ่งจริงใช้เวลานานทีเดียวนะแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จนมาถึงปัจจุบันก็ เกือบสามสิบปีนะครับ อันนี้เข้าหุ้น tech ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Amazon Apple Google หรือว่า Microsoft เนี่ยมาเทียบให้เห็นนะมาเทียบให้เห็นว่า หุ้นเทคโนโลยีส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นไปนะแล้วก็ย่อกลับลงมานะครับซึ่ง ก็ไม่ต่างจาก Bitcoin นะก็ไม่ต่างจากตัว Bitcoin ครับส่วนนี้เขาเทียบให้เห็นนะเส้นสีส้ม คือราคา Bitcoin นะส่วนสีอื่นๆเนี่ยคือ หุ้นเทคโนโลยีนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นว่า ราคา Bitcoin เนี่ยมันเติบโตได้เร็วมากนะหุ้นเทคโนโลยีใช้เวลาเกือบทศวรรษนะกว่าที่ Market Cap เนี่ยจะไปแตะที่ประมาณ หนึ่งล้านล้านเหรียญได้นะครับหนึ่งล้านล้านเหรียญได้แต่ว่า Bitcoin เองเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง ประมาณสิบกว่าปีเองนะ นี่เขาก็ เทียบให้เห็นนะครับ เส้น ของเอ่อ market cap ตัวนี้เป็น market cap นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นปีแล้วก็อันนี้เป็นกราฟของ Bitcoin นะในการเติบโตของ Bitcoin อันนี้ article เนี่ยหลักๆใจคอก็คือใจคอสำคัญใจความสำคัญก็คือว่าเขา จะเปรียบเทียบให้เห็นนะว่า Bitcoin ยังมีช่องยังมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้อีกเยอะนะไปได้อีกเยอะถ้าจะเทียบกับหุ้น เอ่อ market cap ของหุ้นของ Apple หรือว่าของ Microsoft หรือว่าของ Amazon นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัว Market Cap ของหุ้นเหล่านี้ปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณสองล้านล้านหนึ่งล้านล้านนะซึ่ง Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่ประมาณศูนย์ นะเกือบจะ ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดสาม ล้านล้านนะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่จะโตขึ้นไปอีกเยอะนะเพราะว่า Bitcoin ต้องบอกว่า Bitcoin เป็น global นะเงินจากทั่วโลกมันไหลเข้ามานะหุ้นพวกนี้เป็นแค่หุ้นของอเมริกาเองนะครับ นั่นก็เป็นโอกาสที่ Bitcoin จะเติบโตได้อีกเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อ article เป็นบทความอีกบทความหนึ่งนะที่ผมอยากจะแสดงให้เห็นว่ามันยังมีเงินอีกมากมายนะที่จะไหลเข้าใน Bitcoin หรือว่าในตลาด คริปโตนะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอย่างเช่น ตรงนี้นะเขา survey มานะครับว่ามี วี ซี เนี่ยหรือว่า Venture Capital เนี่ยหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือพวกเหล่าบริษัทนักลงทุนต่างๆเนี่ยมีเงินไหลเข้าในตลาดคริปโตในช่วง ต้นปี first half ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด billion ล้านเหรียญนะหรือว่า สองร้อยแปดสิบแปด พันล้านเหรียญครับหรือ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญนะที่ไหลเข้าในตลาดคริปโตในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็ ถ้าเราจะไล่ดูใน headline อื่นๆเนี่ยก็ยังมีเงินอีกเยอะนะที่จะไหลเข้ามานะอย่างเช่นตัว Deeper Lab นะก็ จะมีลงทุนนะครับในเอ่อ แป๊บนึงนะครับ เอ่อ มี สองร้อยแปดสิบแปด พันล้านเหรียญนะที่ไหลเข้าไปในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็ ยังจะมีอีก Deeper Deeper Lab นะก็ มีแผนนะที่จะลงทุนในคริปโตนะครับด้วยเงินจำนวน สามร้อยห้า ล้านเหรียญนะครับสามร้อยห้าล้านเหรียญนะ หรือแม้แต่ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็น Exchange อีก Exchange หนึ่งนะก็ จะลงทุนอีกประมาณเก้าร้อยล้านเหรียญนะครับในคริปในตลาดคริปโตนะครับ หรือแม้แต่ Fireblocks นะ Fireblocks ก็จะลงทุนอีกสามร้อยสิบ ล้านเหรียญนะหรือแม้แต่ ตัว Venture อื่นๆนะอย่างตัว Silicon Valley Based Venture Capital เนี่ย วางแผนที่จะลงทุนในคริปโตอีก สองจุดสอง พันล้านเหรียญนะครับ อันนี้ผมโชว์ให้เห็นนะว่ามันยังมีเงินอีกเยอะนะที่จะไหลเข้ามาในตลาดคริปโตนะครับ ซึ่ง ความหมายในตลาดคริปโตคือไหลเข้าใน Bitcoin ก่อนแน่นอนอย่างที่ผมเคยบอกว่ามันจะไหลเข้า จากตัวที่ Market Cap สูงไป Market Cap ต่ำรองลงมาก่อนนะครับ โอเคนั่นก็เป็น บทความนะที่ผมอยากจะให้เห็นว่ายังมีเงินที่อยู่ sideline อีกเยอะที่จะรอไหลเข้ามาใน Bitcoin แล้วก็ Bitcoin ยังมี room อีกเยอะที่จะเติบโตไปได้อีกเยอะนะครับ โอเคข่าวอื่นๆนะของ Cardano นะเมื่อคืนชาวกินสันก็ได้ออกมา ไลฟ์อีก อีกทีหนึ่งนะ เมื่อคืนวันที่เจ็ดนะโดยที่แน่นอนเขาก็ออกมาพูดถึง ตัว Cardano นะ Smart Contract ยังไงช่วง ปลายเดือนสิงหาแล้วก็คาบเกี่ยวกับสิงเดือน กันยาเนี่ยยังไงตัว Cardano ก็คาดว่าจะมีการคิดว่าชัวร์นะที่จะมีการปล่อยตัว Smart Contract Alonzo Mainnet ออกมานะครับซึ่งชาววินสันก็ได้ออกมาพูดว่า ช่วงนี้ที่เขา develop อยู่เนี่ยก็เจอ bug บ้างนะเจอ bug บ้างแล้วก็เจอ ปัญหาบ้างนะในในโค้ดของเขาแต่ว่าก็แก้ได้นะแต่ว่าแล้วก็มี bug น้อยแล้วก็สามารถแก้ได้แล้วก็ผ่านไปได้นะครับ <coughs> ซึ่ง Alonzo ตัว Cardano นะก็แผนที่จะ launch ตัว Alonzo Mainnet ออกมาช่วง ช่วงต้นเดือนกันยานะเดี๋ยววันที่ สิบสาม สิบสอง สิบสามเนี่ยเดี๋ยวชาวฮองกินสันเขาจะมาประกาศอีกทีว่า Official วันที่ที่เป็นทางการจะเป็นวันไหนนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะมา Update ให้ฟังอีกทีนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะแล้วก็ขอบคุณนะครับคนที่สมัครเป็นสมาชิกช่องนะช่วย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องนะแล้วก็ยังไงผมก็จะพยายามหาข้อมูล ที่เป็นประโยชน์นะครับมา มาให้ทุกคนที่ subscribe นะส่วนสมาชิกก็ ผมเตรียมข้อมูลนะที่จะ ให้สมาชิกโดยเฉพาะนะครับที่ที่อยากจะให้สมาชิก โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยผมก็พยายามจะแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะที่มา subscribe จริงๆอยากจะแชร์ให้กับทุกๆคนที่มา subscribe แต่ว่าสำหรับสมาชิกเองก็อาจจะให้เป็นพิเศษนิดหน่อยนะ ก็วันนี้คงมี ข้อมูลมา แชร์เท่านี้ครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมมาทำคลิปวิดีโออีกทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ